สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้าของวันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เนาะค่ะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาสองห้าหกห้า พี่น้องค่ะ เมืองสวนวิไลบ่งามคือเก่าหรอกค่ะพี่น้องเมืองอันผักบุ้งวิไลกะ พ่อได้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากมาเก็บผักบุ้งไปเก็บผัดกะมาเด้อค่ะพี่น้องเนาะบ้านนี้พี่น้องอ่า บักอึเนาะค่ะเนาะ <laughs> หรือว่าฟักทองเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นวิไลอัน ตอนที่เข้าพรรษามือเข้าพรรษามือแรกเนาะค่ะเนาะวิไลเฮ็ดสังฆทานกลุ่มแล้วก็วิไลก็เลย อันไปนั่งปอกบักอึเนาะค่ะหรือปอกฟักทองนะค่ะวิไลก็เอาเม็ดมันมาหยอดไว้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังงามขึ้นแล้วกำลังออกนี่ค่ะ สองกอเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ต้นมันสมบูรณ์สมมันนั่นดีมันก็ออกนะคะ พออีกอย่างหนึ่งฝนมันมาหึมหึมมันนั่นฝนมันมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกกอหนึ่งค่ะ กอหนึ่งกับบ่งามเท่าใดค่ะเบิ่งแน่แต่ว่ากำลังแตกนั่นอีกนะคะเนาะ สวนวิไลบ่งามดอกค่ะช่วงนี้สวนวิไลเป็นเตียนเตียนน้อยๆนั่นก็คือ คือเบี้ยดอกบานชื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบี้ยดอกบานชื่นมันเกิดขึ้นเองเนาะค่ะวิไลตัดทิ้งแล้วแต่อันใดที่มันแห้งอันใดที่มันเหี่ยวมันหล่นออกมามันก็เกิดนะคะพี่น้องค่ะ สวนน้อยๆแต่ไม่สวยเหมือนเดิมแล้วค่ะนะคะเนาะนี่จ้ะ ต้นผักขาต้นเดียวที่ว่ารอดเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็รอดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะรอดอยู่แต่ว่าหัง หังเป็นเหลืองๆคือสิตายนะคะเหลือต้นเดียวนะคะที่งามขึ้นเพราะว่าวังหันฝนมันหึมเนาะค่ะเนาะฝนมันหึมฝนมันตกดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ฝนก็หยุดได้สองสามมื้อแต่วิไลก็ยังกวดน้ำในเฮียนคือเก่าล่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะ อัน ย่างออกมาเบิ่งสวนเนาะค่ะก่อนสิเดินทางไปหมู่บ้านกลางๆประมาณจักสองกิโลแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละสิไปกับรถเบนซ์คู่ใจ <laughs> รถเบนซ์คู่ใจราคาสองล้อเนาะค่ะรถเบนซ์สองล้อพี่น้องค่ะวิไลสิไปเที่ยวงานนะ อ่าบ่แม่นไปเที่ยวงานหรอกค่ะไปไปงานทอดเทียนเนาะค่ะเนาะไปไปงานทอดเทียนกะ อ่าสำหรับไปเที่ยวเราไปเที่ยวงานนะก็เนาะพี่น้องค่ะไปเอาบุญบ้านเฮาเอิ้นไปเอาบุญเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเนาะเป็นงานทอดเทียนหมู่บ้านกลางๆเนาะค่ะพี่น้อง อันเมื่อคืนนี้ อืมเว้ากับพ่อใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนวิไลเว้ากับพ่อใหญ่ว่าเอ๊ะฉันสังเกตได้ว่าตั้งแต่ฉันได้รับวีซ่านี่ ก่อนก่อนข่อยสิก่อนข่อยสิบ่ทันรับวีซ่านี่ข่อยคิดว่าเจ้านี่โทรหาข่อยดุก็ดุคักได้มื้อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อกลางคืนก็โทรจั่งซี้นะคะพี่น้องคะบางเทื่อเจ้านั่งกินไวน์อยู่ผู้เดียวเราเจ้าก็ว่าคิดฮอดที่รักจั่งซั้นจั่งซี้บัดพอแต่ข่อยได้วีซ่าแล้วข่อยรู้สึกว่าเจ้าสิห่างเด้ว่าซั้น <laughs> พี่น้องคะอันผู้เฒ่าคิดหลายเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าคิดหลายเนาะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่ว่าเธอเธอคิดมากไปบ่บ่ว่าฉันบ่ได้คิดมากดอกก็เลยเว้าให้เลาฟังตั้งแต่ฉันคบกับอันดีๆนั่นเจ็ดปีก็สองเดือนสามเดือนน่ะฉันมีปัญหาช่วงเจ็ดปีบัดนี้เฮาเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยวันที่วันที่ยี่วันที่ยี่สิบสี่กันยาเนี่ยมันสิเป็นครบเจ็ดปีของเฮาเดือนหน้าเนี่ยสิเดือนหน้าสิฮอดนี่วันที่ยี่สิบเนาะจ้ะค่ะพี่น้องค่ะครั้งแรกเลยวิไลได้พ้อพ่อใหญ่ก็คือวันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะยี่ยี่สิบสี่ยี่ยี่สิบสี่สิงเอ่อยี่สิบสี่กันยาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็เลยว่าฉันย้านฉันกลัวกลัวอิหยังว่าซั่นเราจำกลัวอาถรรพ์ปีที่เจ็ดว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าข้อยรู้สึกว่าเจ้าสิแปลกๆเด้อคือว่าเจ้าธุระเจ้าแล้วแล้วเจ้าสิเปลี่ยนใจว่าซั่นเนาะเจ้าสิเปลี่ยนใจบ่ว่าซั่นว่าเฮ้ยจั่งใดว่าเจ้าก็ว่าเจ้าแปลกพ่อใหญ่เลาก็ว่าเธอคิดมากไปเธออย่าไปคิดมากหลายว่าซั่นฉันก็คือเก่าแล้วว่าซั่นว่าบัดนี้ <laughs> ก็สิว่าจั่งซั้นเนาะมันมันมีความรู้สึกมันมีความกังวลเนาะค่ะพี่น้องค่ะย้านมันเป็นเนาะค่ะเนาะก็ย้านมันเป็นก็ย้านมันเป็นคือที่ผ่านมาวิไลก็คิดย้านวิไลก็คิดกลัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่พ่อใหญ่ก็บอกว่าพ่อใหญ่ก็บอกว่าอย่าไปคิดหลายอย่าไปคิดมากฉันก็แค่เอ่อยุ่งๆว่าซั่นว่าเมื่อเอ่อเธอบอกให้ฉันอันนั้นเฮ็ดจั่งซั้นเธอบอกให้ฉันเฮ็ดอันนี้อันนี้อันนี้ฉันก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วฉันก็แค่ยุ่งๆอีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้ฉันก็เบิ่งบอลอยู่ <laughs> เพราะว่ามันหมดโควิดแล้วบอลมันมีหลายเนาะค่ะบอลมันมีให้เบิ่งหลายอย่างว่านี้เราเป็นคนมักเบิ่งฟุตบอลเนาะค่ะเนาะเวลาเวลาเราเบิ่งฟุตบอลวิไลโทรไปจั่งซี้เนาะเราก็เป็นเวลาเราเบิ่งบอลหรือว่าอ่าเวลาเราโทรมาวิไลผัดบ่อยู่วิไลผัดอยู่ข้างนอกไปเรือนหมู่เรือนพวกวิไลก็บ่ได้คุยกลายเป็นว่าก็เลยแบบว่าก็เลยแบบอั่นเวลาบางบางเวลามันบ่อั่นสปาร์กกันเนาะค่ะเนาะบางเวลาเพิ่นไปจั่งซี้วิไลไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะบัดวิไลก็เลยเว้าขึ้นเพิ่นก็เลยว่าอย่าไปคิดหลายอย่าไปคิดมากฉันก็ฮักเธอคือเก่าแหละฉันบ่ได้มีอิหยังกันเกินเลยนั่นดอกว่าซั่นว่าจักแล้วเนาะข้อยก็คิดย้าน <laughs> เฒ่าแล้วย้านบ่มีคนเอาพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นความคิดของคนแก่มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะเนาะพี่น้องวิไลก็คิดว่าเดี๋ยวกลับมาจากไปเอาบุญเราสิถอนเบี้ยอ่าถอนเบี้ยอ่าเบี้ยสิถอนเบี้ยดอกไม้ทิ่มเนาะค่ะถอนเบี้ยดอกไม้ทิ่มเพราะว่าวิไลว่ามันรกเนาะค่ะเนาะบัดนี้น้องว่าอัน ย้อนปลูกก็ได้บ่ปลูกดอกว่ามันเป็นภาระย้านมันรกก็เลยสิถอนเบี้ยมันถิ้มแต่ก็คิดเบิ่งก่อนนะพี่น้องค่ะบัดนี้ฝนฝนมันก็สิซาๆแล้ววิไลก็สิเตรียมเอาผักเอาหยังเอาพริกเอาหยังมาปลูกทิ้งเอาไว้เนาะค่ะเนาะพอพอพอยามวิไลบินไปน้องๆก็มาเก็บมาอ่าเอาไปอยู่เอาไปกินได้เพราะเจ้าของปลูกทิ้งเอาไว้แล้วให้น้องเพราะว่าวิไลบ่อยู่บ้านน้องวิไลก็มาดูแลเรือนดูแลซานให้เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็ กำลังหาคืนว่าสิเอาหยังมาปลูกเอาหยังมาลงช่วงนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าจั่งผักกาจั่งผักเอ่อ โหระพาเนาะค่ะเนาะมันก็เหลืองมันก็ตายแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะบัดนี้วิไลเลยเลยว่าสิเอาอ่ะ บักแตงมาปลูกแล้วเฮ็ดห้างเอาไว้เพราะว่าจักหน่อย มันนั่นก็เบิ่งนะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อู้ยืนเว้าเม้าท์มอยอย่าไปซีเรียสเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันสิสิจักปีจักปีถ้าเพิ่นยังฮักก็เพิ่นก็ยังฮักเฮาคือเก่าแหล้วเนาะบ่ต้องไปย้านแม่นบ่พี่น้องเนาะอันวิไลสิขอโตไปแล้วมื้อนี้บ่ได้เว้าเม้าท์มอยหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะวิไลสิขอโตไปแล้วค่ะมาพี่น้องมาไปเอาบุญนำกันมาพาพาไปยองหน้าฮ้านนำกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่แม็ กด้วยเด้อ
I know you told your friend you're not okay.
ค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.